นี่คือบรรยากาศ1ทุ่ม ที่สวีเดนนะคะ เรากำลังจะพากันกลับบ้าน นั่นคือจุดที่เรา เล่น ครับ ตรงนี้เหมาะกับเด็กๆมากนะคะแล้วก็เป็นที่พักร้อนในช่วงฤดู ร้อนของสวีเดนที่เมืองเรานะคะ เราอยู่โอเรียงนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น คนนอร์เวย์เข้ามาพักที่นี่นะ เดินมาแค่นี้ก็รู้สึกหอบ กลับบ้านกันแล้วนะครับ เราเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ เอามาใส่แม่ทำไมเนี่ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วแป้งหน้าสิลูก ไปเดิน นี่ตึงที่พักของเราแล้ว มีกวางมูสด้วย